Contact with enemy.
โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้
Defend the objectives. Have the bomb.
ผมมารีวิว ปืนอะไรวะคอปเตอร์ปืนกลอะ มาพร้อมกับ skin ตัวสีม่วงอี แล้วก็ปืนที่ม่วงอี ตัวละครแคนสวมชุดคุมหวยมา ก่อนเลย แต่งปืนมาอย่างดียิงกันเป็นเส้นเป็นสาย ดูความนิ่งของมันไม่ดีดเลยสักนิด ใส่ลูกปืนเยอะด้วย150นัดกลัวไม่พอ มาพร้อมกับปืนพกระเบิด เฮ้ยเพื่อนยิง มีเหรอเพื่อน เฮ้ยเพื่อนยิงตรงนั้นดูความนิ่งของปืนนิ่งเป็นเส้นเป็นสาย ยิงกันเป็นสายน้ำ เดี๋ยวไม่ทันเพื่อนละ เพื่อนเราก็ดุดันเหลือเกินวิ่งใส่วิ่งใส่มีไหม ไม่มี
Bomb spawned.
โอ้จบแล้ว
Nice work. Get ready for the next round.
เพื่อนเราก็โหดและดุดันเหลือเกิน
Defend the objective.
วิ่งกันเป็นเส้นเป็นสายแต่ทำไมรอบนี้เรามาคนเดียววะไม่เห็นมีเพื่อนมาเลย
The enemy has the bomb.
เพื่อน ไม่เป็นไรฉายเดี่ยวก็ได้ เรามาวนตรงนี้ดีกว่าไม่อ้อมสุดเดี๋ยวโดนเก็บเพราะเราไปปืนกล อยู่ตรงไหน เฮ้ยเพื่อน ตายหาตรงนู้นสองตัวเฮ้ยสไลด์ติด เหมือนได้ยินเสียงอะไรก็แก๊ก นั่นไง โอ้ย มันเข้าเป้าเราดีกว่าว่ะ สามนัด
Bomb has been planted.
ปืนกลกับ คูณ6อย่างโหด เพื่อนเอามันดิเอามันดิ เอามันดิ โอ้โหโผล่มา แต่หัว
It's all up to you now. Finish the mission.
แกเกมยังไง โอเคหนึ่งตัว MX9 โอ้ยน่าสนใจอยู่นะ MX9 นี่น่าสนใจเอามา ทำรีวิวอยู่นะ นี่ทำอย่างนี้ให้ดูใช่ไหม แต่เราทำไม่เป็นเมื่อ
Bomb defused. Nice work.
ไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งเพื่อนโหดและดุดันขนาดนี้เนี่ย
Defend the objectives.
โดนระเบิดสุ่มๆไป ขอยิงเช็คว่าไม่มีคนหรือเปล่า ไม่ได้ได้ระเบิดมาแทนยิงเช็คอีกทีหนึ่งไม่มีใครตาย จ้าเอ๋เจอหนึ่งคน ยิงกันเป็นเส้นเป็นสายปืนมันเฮ้ยมีคนอยู่ข้างนี้วะ สไลด์มาตกใจละสิท่า แล้วปืนพี่นิ่งกริกอะจ๊ะ เฮ้ย เพื่อนตายอยู่ข้างบน ล็อกมันไว้ก่อน เข้าประชิดแล้วเข้าประชิดแล้วไปยิงมัน มันโดดลงไป เราโดดลงไปตาม ยิงโดนสองนัด โอ้มันสวนมานัดเดียว
Enemy in sight.
Nice work. Get ready for the next one.
โอ้ 3-0 แล้วชิ
Defend the objective.
ลสบาย
The enemy has the bomb.
เพื่อนเราโหดจัด เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลย ยิง ไม่มีใครตายมีแต่นี่เฮ้ยมันตายข้างบน
Bomb spotted.
ยิงเช็คเข้าไปดิไม่โดนใครวะ ซ่อนตรงนี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวมันก็เดินลงมา เฮ้ยแป๊บๆนี่ถือมีดมา เหมือนได้ยินเสียงซ้ายๆว่ะ ทางซ้ายทางซ้ายจริงด้วย
Nice work. Get ready for the next round. Destroy the objective. Bomb acquired.
เมื่อใจเรานิ่งสงบนะทหาร
Watch out! Flashbang!
เราก็จะได้ยินทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการได้ยิน โดยเฉพาะเสียงระเบิด ไม่มีใครเลยใช่ไหมเพื่อน เพื่อน โอเคตายไปก่อนแล้ว มันต้องวิ่งมาตรงนี้หนึ่งตัว โอ้โห โดนสไนสวนมาใส่ยิงโดนทั้งสองนัดอาเธอร์
Smoke out!
วินนี้จะเป็นวินสุดท้ายของเราหรือไม่ น่าจะเป็นวินสุดท้ายของเราแล้วเพื่อนจัดการมันเพื่อนยังหาอยู่ ยิงมันสวย และ MVP ก็ได้แก่ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกเกมหนึ่งเลยดีกว่าครับรู้สึกว่ามันจะไวไป 4-5 นาที เดี๋ยวทุกคนยังไม่เห็นประสิทธิภาพของการที่แต่งปืนมาขนาดนี้ที่นิ่งกริกขนาดนี้ ไว้ค่อยไปดูกันเกมที่2เลยเดี๋ยวเราว้าร์ปไปเลยดีกว่า สวัสดีเกมที่2นะครับ
Destroy the objective.
ในขณะนี้ มาถึงด่าน Standoff โยนระเบิดไปก่อน
Bomb acquired.
โดนรถชัวร์ๆตายด้วยนั่นไง รถระเบิดแล้วคนตาย เฮ้ย โดน2นัด ยิงกัดกาดไป ยิงกัดกาดแบบสุ่มๆยิงสุ่มๆแบบกัดกาด ไม่รู้ว่าจะโดนใครอะไรยังไง ได้ยินเสียง อยู่ตรงนี้ โอ้เพื่อน เพื่อนเอาไปกินแล้ว ใครเล่นปืนระเบิดติ้งๆวะ จะเอ๋ ไม่มี เพื่อนเช็คตรงนั้นเสร็จยังไม่มี มา โอเค
Nice work. The objective.
แล้วเราก็ไปลุยกันต่อในเกมที่2ตาที่2ตาที่3โยนระเบิดไปที ลูกนี้ไม่โดนรถ โยนไป สุ่มๆไม่โดนใครจะเอ๊ะมีใครโผล่มาทางนี้ไหม เพื่อนเลือดโลจังล่ะ โยนระเบิดมา เพื่อนยิงใครตายไปแล้ว ตรงนี้มีใครออกมาไหม ไม่มี ติดอะไร ไม่มี เพื่อนยิงใครตรงนั้น เพื่อนวิ่งไปแล้ว เฮ้ยเอ๊ะเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร ได้ยินเสียงไง
Nice work. Get ready for the next round. Destroy the objective.
โยนระเบิดไปตรงรถอีกรอบหนึ่งเผื่อมีคนโง่เดินมาเหยียบ ไม่มีใครตายไม่มีเพื่อนเก็บระเบิดเราก็มาเก็บระเบิดแล้วเราก็ไปเฮ้ยแวบๆสไน
Bomb acquired.
มาตัวนึง
Lost the bomb.
โดนมีดปาดคอ มันวิ่งดุ่มๆเอามีดมาปาดคอเฉยเลย อะไรวะ โอ้โหสไนตัวนี้โคตรอยากได้แต่ไม่มีตังค์เติม เปิด donate ดีไหมเนี่ยเปิด donate ให้เพื่อนๆ donate ให้ดีไหมเนี่ยอยากได้จังเลยสไนสุดโกงเนี่ย มันโกงจริงมันเห็นทั้งจอเนี่ยมันซูมแล้วมันเห็นทั้งจอเนี่ยมันโกงจริง อยู่ข้างในนะเหรอเพื่อน ซัดมันเลยเข้าไปซัดมันเลยไม่ใช่ ไม่ได้อยู่ตรงนั้น ฟังเสียงสิมหาเทพ มาแล้ว อึ้งว้าว สวย
Last man standing.
นี่ก็ ว้าวโอเค
Lost that round, but it's not over yet.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแก้มือให้ใหม่
Ready. Destroy the objective.
เนี่ยด้วยระเบิดลูกนี้จงตายไปซะ
Got the bomb.
ตายไหม อู้ตายจริงด้วย <laughs> มีคนหรือเปล่า ไม่มี เฮ้ยมีคนหัวแตกไป เฮ้ยเมื่อกี้อะไรแวบๆตรงนี้
The bomb has been planted.
อยู่ตรงนี้เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงมันอยู่ข้างหลังเรา แวบๆเฮ้ย เฮ้ย ไม่รู้ละอยู่ไหนไม่รู้ละ เสียงมันวอบแวบวอบแวบไปหมด นี่ไงตายเมื่อกี้ไงโดนระเบิดเราไง คนอยู่ไหนคนอยู่ไหนคนอยู่ไหน เฮ้ยมันยิงเพื่อนเรา โอเค
Nice work. Get ready for the next round. The objective.
ทุกคนเห็นประสิทธิภาพของปืนที่ผมแต่งมาหรือยังครับว่ามันนิ่งกริบแค่ไหนยิงไป เผื่อมีคน จะเอ๋มีไหม เรามาล็อกตายตรงนี้ไม่มีคน ไม่มีใครออกมาแต่เพื่อนตายตรงนี้ โดดเข้าไปช่วยติด มา เฮ้ยเสียง 3-2 ว่ะตอนนี้
Bomb has been planted.
มันเล่นสไนติ้งติ้งเนี่ย
It's all up to you now.
มันตายตรงนั้น เฮ้ยเห็น
Finish the mission.
เดี๋ยวเราวิ่งตาม ตรงนี้ เฮ้ยเอ้ย โอ้โหเช็คไม่ขาดโธ่
Lost that round, but it's not over yet. Defend ready objectives.
ลืมเช็คขวาเมื่อกี้โยนระเบิดไป โยนระเบิดไป เฮ้ย เมื่อกี้ใครนอนตายตรงนี้ ไม่รู้ยิงรถให้แตกก่อน เฮ้ยเสียง เดี๋ยวมันจะต้องวิ่งออกมา วิ่งออกมาแล้ว เป็นไงเรา จะเอ๋ไปแล้วโอ้ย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 ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ ไหนที่ใครยิงเราตรงนั้นเหรอตรงนั้นเหรอสองนัดแล้วนะสองนัดนะ เพื่อนเก็บไปแล้วโอเค เดี๋ยวตัวเดียว ตัวสุดท้าย อยู่ข้างบนนี้เปล่าเนี่ย ยิงระเบิดเช็คไปโอ้ยโดนหลัง โดนตุยตุย โดนตุยตุยหลังเพราะว่าตัวเราเห็นชัดสีม่วงอี
Nice work. Get ready for the next round.
ตัวละครแคน ที่สวมชุดสีม่วงอีกับปืนสีม่วงและสีเขียวอีอี
Defend the objective.
โยนระเบิดไปรอบนี้จะมีคนเดินมาเหยียบหรือเปล่า โอ้ตายอยู่โอ้จะได้ MVP กันระเบิดละมั้งตาเนี่ย โยนระเบิดแม่นจัดเลย โอ้ ระเบิดอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเหลือตัวเดียวแล้วเหรอ ยิง โอเคจบเกม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆใครได้ MVP เนี่ยโอ้ได้ MVP กันระเบิดถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกับตาที่2นี่ได้ MVP เพราะระเบิดชัดๆขอบพระคุณมากครับที่เข้ามาดูกันครับ